สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านในช่วงล้านนาปาจีวันนี้มาปากับน้องอำแหมเช่นเคย วันนี้อำจะปาคุณผู้ชมมากิ๋นควาต้าน เอ้ย บ่แม่นนะเจ้า วันนี้คนฮักกาแฟบ่ควรพลาดเจ้า อำจะปาคุณผู้ชมมาจิมกาแฟลำๆ ตี้เปิ้นเปิดมาแล้วถึง 8 ปี๋นะเจ้า เมินมากๆ เลย ตี้นี่เจ้า Cafe de l'Amour เจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้อำก็มานั่งอยู่กับเจ้าของร้าน Cafe de l'Amour เจ้า ข้างๆ ก็คือไอ้เปาเนาะ แล้วก็ปี้แม่ญิงคนงามคนนี้ก็คือปี้เดียเจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้เปาเจ้า ก่อนอื่นก็อยากจะถามว่า ตี้มาตี้ไปของ Cafe de l'Amour เนี่ยค่ะ มีตี้มาตี้ไปอย่างใดเจ้า
อ๋อ ร้าน Cafe de l'Amour นี่ก็เป็นความชอบของผมกับแฟนเนาะ มีความใฝ่ฝันว่าให้มีร้านกาแฟเป็นของตัวเก่านะครับ ก็ร้านนี้เปิดมาได้ 8 ปี๋ละ
แล้วก็กำว่า Cafe de l'Amour เนี่ย มันแปลว่าหยังเจ้า
De l'Amour เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ แปลว่าที่แห่งความรักนะครับ
แล้วกาแฟของตี้ร้านเฮาเนี่ย เฮาใจ๊กาแฟพันธุ์หยังคะ
กาแฟตี้ใจ๊เนี่ยเป๋นกาแฟบ้านเฮาเนี่ยนะฮะ เป๋นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับ แต่เป๋นก๋านคัดพิเศษนะครับ คัดพิเศษแล้วก็คั่วพิเศษ
แล้วก็นอกจากกาแฟแล้ว ตี้ร้านมีอะหยัง
ก็ยังมีเป็นพวกเบเกอรี่นะคะ ถ้าตัวนี้นี่จะเป็นตัวยอดฮิตของที่ร้าน ตัวนี้จะเป็นเครปเค้ก
เครปเค้ก
ทำมาจากแผ่นแป้งเครปเรียงเป็นชั้นๆ ค่ะ แล้วตัวนี้จะเสิร์ฟกับซอสสตรอเบอรี่
ใช่ มันต้องราด
ใช่ค่ะ ก็จะราดทาน เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวาน ทานแล้วก็จะแบบสดชื่นค่ะ แล้วก็ตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Honey Toast
Honey Toast
ค่ะ ก็เป็นขนมปังก้อนใหญ่อบค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง เสิร์ฟกับไอศกรีมค่ะ
แล้วอย่างอันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็น white choc cheese นะคะ ตัวนี้เป็นชีสแน่นๆ เลยค่ะ ส่วนตัวเครปนี่นอกจากจะมีเครปซอสสตรอเบอรี่ เราทางร้านก็ยังจะมีเป็นกีวี
กีวี
หน้ากีวี หน้า mixed fruit แล้วก็หน้าเชอร์รี่ แล้วก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ก็จะเอามาแต่งเป็นหน้าของตัวเครปตัวนี้
แล้วก็กาแฟที่ถ้าสมมุติลูกค้ามาเนี่ย เขาต้องสั่งเป็นอันดับหนึ่งเลยนี่คืออะไรคะ
ที่นี่นี่จะเป็นกาแฟเย็น
กาแฟเย็น
พวกกาแฟเย็นทุกอย่างจะเป็นพวกลาเต้เย็น คาราเมลลาเต้อย่างนี้ที่จะขายดีนะคะ
แต่วันนี้ที่เอามาแนะนำให้กับท่านผู้ชม
วันนี้ตัวนี้จะเป็นเมนูร้อนค่ะ ตัวนี้จะเป็น Honey Kiss ใส่เป็นกาแฟลาเต้ร้อนเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราจะใส่น้ำผึ้งให้มันหอมตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอำขอลองจิมเค้กตี้เปิ้นว่าอร่อยเนาะ แล้วก็อันนี้คือหยังก่อเจ้า
ฮันนี่โทสต์
ฮันนี่โทสต์ตี้เป๋นเมนูแนะนำของร้านเปิ้นนะว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใดเจ้า อยากให้พี่เดียกับพี่เปา
ค่ะ
ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ก็ฝากร้านนี้ไว้ตวยนะครับ ก็
Cafe de l'Amour
Cafe de l'Amour นะครับ ครับ
อยู่ย่านไนท์บาซ่าค่ะ
เส้นทางการมานี่คือ ถ้าเราเลยไนท์บาซ่ามา
เลี้ยวซ้ายค่ะ
เจอแยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ทางร้านก็จะอยู่ขวามือ ที่มีต้นไม้ร่มๆ ชุ่มชื่น
ใช่ ใช่
หาไม่ยากค่ะ
หรือว่าโทรมาถามก็ได้นะครับ
053-819-257
053-819-257 ค่ะ เจ้า และเมนูตี้อยู่ตังหน้าน้องอำนี่ก็คือเมนูอาหารว่างตี้ตังร้านเปิ้นแนะนำนะเจ้า จานแรกนี่ก็คือสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนะเจ้า ส่วนจานตี้สองนี่ก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า อำกับปาคุณผู้ชมมาจิมกาแฟลำๆ อาหารลำๆ นี่เจ้า กั๋นตี้ Cafe de l'Amour เจ้า แวะเวียนมาเยี่ยมปี้เดียเปิ้นได้ ปี้เดียเปิ้นน่าฮักมากๆ เลยเจ้า สำหรับวันนี้น้องอำก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า